สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการ ลง fill และลง outline ให้กับวัตถุนะครับ มันจะมี2อย่างนะครับ ก็คือคลิกซ้ายเนี่ยผมจะคลิกนะครับผมจะกดลงก็คลิกที่หน้าจอนี่เห็นไหมครับพอผมคลิกจะมีวงแหวนวาบสีน้ำเงินสีแดงนะครับ ขึ้นมา พอผมคลิกขวาเนี่ยจะมีวาบ สีน้ำเงินนะขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีวาบสีน้ำเงินขึ้นมา จะได้รู้ว่าขณะที่ผมกดมันกดอะไรนะครับ จากนั้นผมจะลองทดลองพิมพ์ ตัวหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้เราลงสีให้กับตัวหนังสือเป็นสี fill นะครับ ก็คือส่วนที่อยู่ข้างในของวัตถุนะครับ เรากด คลิก ซ้ายนะครับ ก็จะขึ้นสีเขียว เราคลิกขวาที่น้ำเงิน นะครับ เห็นไหมครับ แทนที่มันจะลงสี ให้กับ ตัว outline มันกลับขึ้นเมนูขึ้นมาให้เลื่อน นะครับ ให้เราเข้าไปเซตที่ Customize นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ คลิกขวา เราเซต Customize มันจะขึ้นมาตรงที่ในส่วนของ Workspace Customization แล้วก็ Color Palette นะครับ ในส่วนของ Secondary Mouse Button นะครับ ให้เรา Set Outline Color นะครับ จากนั้นก็ โอเค ทีนี้เราก็จะลงสี ให้กับ ลงสีลายให้กับวัตถุได้ ก็คืออาจจะทุกเครื่องไปถูก set up นะครับ หรือว่าเรา set up เองโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก็สามารถจะ กลับมาทำให้มันเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ถ้าเอาลายมัน ใหญ่จนคุมตัว fill หมด มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้เรามาดู ถ้าเราไม่กด สิ่งเราไม่กดเลือกอย่างนี้ไว้ ถ้าเรากดเลือกนี่ ตัวโปรแกรมก็รู้ว่าเราจะลงสีให้กับตัว ของตัวนี้ ถ้าเราไม่เลือกอะไรไว้ แล้วเราลงสีเลย นะครับ ดูนะครับ กดลงสีเลย เขาจะมีกรอบขึ้นมาถามว่า Uniform Fill เนี่ย คุณจะตั้งตัวนี้ให้เป็นมาตรฐานของ ทุกสิ่งที่คุณวาดบนนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติผมตั้งนะครับ ให้กราฟิกทุกชนิดเนี่ย มีสี fill เป็น สีนี้ที่เราไว้ แล้วเราก็กดโอเค จากนั้นผมกดวาดนะครับ ใช่ไหมครับ มันจะเติมสีให้เราเลยอัตโนมัติ เรามาตั้งกลับคืนนะครับ เลือกเป็น fill ไม่มีนะครับ มันจะมีกลับขึ้นมาถามเรากดโอเค จากนั้นเราวาดวัตถุ ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง มันจะไม่มี fill เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมาตรฐานสำหรับคนที่ต้องการ setup ให้ของเราเป็นสีนี้ไปตลอด อย่างเช่น ผมต้องการวาดลายสีน้ำเงินนะครับ ผมคลิกขวาที่สีน้ำเงิน มันก็เปลี่ยนสีน้ำเงิน ถ้าเราไม่จับสิ่งใดบนวัตถุเราคลิกขวาที่สีน้ำเงิน มันจะขึ้นกรอบมาถามว่าคุณจะตั้ง outline color นี่เป็น default ของเครื่องไหม กดโอเคนะครับ จากนี้ผมก็วาดเส้นอะไรขึ้นมาก็ตาม เขาจะกลายเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ ถ้าต้องการ setup กลับก็แค่ไม่จับอะไรแล้วก็ไปคลิกขวาที่ back แล้วกดโอเค จากนั้นเราก็จะวาดเป็นสีดำเหมือนเดิมเป็น default ของเริ่มแรกของเครื่องนะครับ ลองทำกันดูครับ